ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน กับผมน้าเป็ด คนเดิม คืนนี้เราจะพาคุณไปสำรวจตลาดที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก ตลาดที่ไม่ได้ตั้งอยู่ท่ามกลางแสงสี แต่ตั้งอยู่กลางป่าช้า และคนที่มาซื้อของก็ไม่ใช่คนธรรมดา เรื่องที่เราจะมาเล่ากันในค่ำคืนนี้ มีชื่อว่า คนขายของกลางป่าช้าครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องราวทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ที่เคยหลงเข้าไปในตลาดมืดแห่งนั้นมาด้วยตัวเองครับ เขาชื่อว่า นามสมมุติ คุณโจครับ คุณโจครับ สวัสดีครับ
สสวัสดีครับนะเป็ด
คุณโจครับ ขายของกลางป่าช้าเนี่ย มันเป็นตลาดแบบไหนครับ แล้วคุณโจไปเจอตลาดนี้ได้ยังไงครับเล่าให้นะเป็ดและคุณผู้ฟังฟังหน่อยได้ไหมครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมทำธุรกิจขายส่งเสื้อผ้าครับ แต่ธุรกิจล้มเหลว ผมติดหนี้จนไม่รู้จะหาทางออกยังไงแล้วครับ วันหนึ่ง ผมไปปรึกษาอาจารย์แก้ดวงท่านหนึ่ง อาจารย์ดูดวงแล้วบอกผมว่า ทางเดียวที่มึงจะรอด คือมึงต้องไปค้าขายในที่ที่ไม่มีใครอยากไป แล้วสิ่งที่มึงจะได้มา จะทำให้มึงร่ำรวยจนมึงลืมความจนไปเลย
ค้าขายในที่ที่ไม่มีใครอยากไปเหรอครับ อาจารย์หมายถึงป่าช้าเลยเหรอครับ
อาจารย์ไม่ได้บอกตรงๆครับ แต่แกให้แผนที่เก่าๆมาใบหนึ่ง เป็นทางเข้าสู่ป่าช้าเก่าแก่ที่อยู่ห่างไกลออกไป อาจารย์บอกให้ผมไปที่นั่นตอนตีสอง ผมตัดสินใจทำตามครับ เพราะผมไม่มีทางเลือกแล้ว ผมขับรถขนเสื้อผ้าที่เหลืออยู่ทั้งหมด ตามแผนที่เข้าไปในป่าลึก พอถึงป่าช้า ผมก็เห็นแสงไฟริบหรี่ครับ เป็นแสงไฟจากตะเกียงน้ำมันที่ตั้งเรียงราย แล้วผมก็เห็นแผงลอยเล็กๆ ที่ทำจากไม้เก่าๆ ตั้งอยู่กลางป่าช้าจริงๆ ครับ ผมจอดรถแล้วเริ่มเอาเสื้อผ้ามาแขวนที่แผงครับ หัวใจผมเต้นแรงมาก พอถึงตีสองตรงเป๊ะ ผมก็เห็นคนเดินออกมาจากความมืดครับ พวกเขาดูซีดเสียว แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ ที่ดูเหมือนชุดในสมัยก่อน ลูกค้ามาซื้อของเลยเหรอครับ ใช่ครับ พวกเขามาดูเสื้อผ้าของผม แต่ที่แปลกคือ พวกเขาไม่พูดอะไรเลยครับ จะมีแค่เสียงกระซิบเบาๆ ของลมที่พัดผ่านแผงลอยของผม แล้วพวกเขาจะชี้ไปที่เสื้อผ้าที่พวกเขาต้องการครับ แล้วยื่นเงินมาให้ผม เงินเหรอครับ เป็นเงินบาทปกติเลยเหรอครับ ไม่ปกติเลยครับเนื้อเป็ด เงินที่พวกเขาให้มา มันเป็นธนบัตรเก่าที่เลิกใช้ไปนานแล้ว เป็นแบงก์เก่าๆที่เปื่อยยุ่ย มีกลิ่นดินติดมาด้วย แต่พอผมรับมา ธนบัตรนั้นมันก็กลายเป็นทองคำทันทีครับ เป็นเหรียญทองหรือแท่งทองคำเล็กๆ คืนเดียวผมขายเสื้อผ้าได้หมดทั้งคันรถครับ ผมร่ำรวยขึ้นมาทันตาเห็น ผมกลายเป็นคนขายของกลางป่าช้าที่ร่ำรวยที่สุดในย่านนั้นครับ แต่มีกฎข้อเดียวที่ผมต้องทำตาม อาจารย์ไสยศาสตร์คนนั้นย้ำกับผมว่า มึงเอาของมึงไปขายให้พวกเขาได้ แต่สิ่งที่มึงเอามาแทน มึงต้องบูชาพวกเขาด้วยกลิ่นที่พวกเขาชอบ บูชาด้วยกลิ่นอะไรครับ อาจารย์บอกว่า พวกเขาชอบกลิ่นคาวของคนเป็น ทุกครั้งที่มึงกลับมาจากป่าช้า มึงต้องเอาเลือดของมึง หยดใส่แผงลอยไม้เก่าๆของมึง ห้ามขาด ผมก็ทำตามครับ ทุกคืนที่ผมกลับมาจากป่าช้า ผมจะกรีดนิ้วตัวเอง แล้วหยดเลือดใส่แผงลอยไม้เก่าๆ แผงลอยนั้นมันดูดเลือดผมลงไปหมดเลยครับ แต่หลังจากที่ผมทำแบบนั้นได้ไม่นาน ผมก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวครับ ลูกค้าของผมเริ่มเปลี่ยนไปครับ พวกเขาไม่ได้ต้องการเสื้อผ้าอีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขามาจ้องมองที่ผมแทนครับ จ้องด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า แล้วส่งเสียงกระซิบที่น่ากลัวมา ไม่พอ ไม่พอเลย แล้วคืนหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอสวมชุดไทยโบราณ หน้าซีดเผือด เธอเดินมาที่แผงลอยของผม แล้วยื่นธนบัตรเก่ามาให้ผม ธนบัตรนั้นก็กลายเป็นแหวนทองคำครับ แต่เธอไม่ได้ชี้ไปที่เสื้อผ้าแล้วครับ เธอชี้มาที่ใบหน้าของผมแทน ชี้มาที่หน้าเลยเหรอครับ ใช่ครับนะเป็ด แล้วเธอพูดด้วยเสียงที่เย็นเยียบว่า ฉันอยากได้รอยยิ้มของแก รอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุขจากการได้ทองคำของฉันไป แล้วเธอก็ยื่นมือที่เย็นเฉียบมาสัมผัสที่แก้มของผมครับ ทันใดนั้นใบหน้าของผมก็ปวดร้าวอย่างรุนแรง ผมรู้สึกเหมือนเนื้อของผมถูกฉีกออกไปจากใบหน้า ผมกรีดร้องออกมาครับ แล้วผมก็เห็นเงาของหญิงสาวคนนั้น กลืนกินรอยยิ้มของผมเข้าไปในความมืด ผมรีบเผ่นหนีออกจากป่าช้านั้นทันทีครับนะเพชร ผมทิ้งแผงลอย ทิ้งเสื้อผ้า ทิ้งความร่ำรวยที่ผมได้ทั้งหมดไว้ที่นั่น ผมกลับไปหาอาจารย์ไสยศาสตร์คนนั้น แต่อาจารย์ก็บอกว่า มึงไปขายของที่นั่น มึงก็ต้องแลกด้วยสิ่งที่พวกเขาไม่มี ถ้ามึงขายสินค้าให้เขาหมดแล้ว เขาก็จะเริ่มซื้อส่วนอื่นๆในชีวิตของมึงแทน อาจารย์ช่วยผมทำพิธีถอนของ และตั้งแต่นั้นมา ผมก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ป่าช้าอีกเลยครับ แต่แต่ว่า แต่ว่าอะไรครับคุณโจ ทุกวันนี้ผมร่ำรวยเหมือนเดิมครับนะเป็ด ทองคำที่ผมได้มา มันทำให้ผมเป็นเศรษฐีได้ แต่ผมไม่สามารถยิ้มได้เหมือนคนปกติอีกแล้วครับ กล้ามเนื้อใบหน้าของผมมันแข็งทื่อเหมือนถูกฉีกออกไปจากใบหน้าของผม แล้วก็ ทุกคืนเวลาผมนอนหลับ ผมจะได้ยินเสียงกระซิบมาจากความมืดครับ หิว หิว พรุ่งนี้ฉันจะมาซื้อดวงตาของแกนะ ผมรู้ตัวดีครับนะเป็ด ว่าวิญญาณในป่าช้านั้น พวกเขายังไม่จบ พวกเขายังคงตามมาซื้อส่วนต่างๆในชีวิตของผมไปเรื่อยๆ จนกว่าผมจะไม่มีอะไรเหลือให้เขาซื้อแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของคุณโจในคืนนี้มันสอนให้เรารู้ว่า การค้าขายที่ได้ผลตอบแทนมากมายเกินความเป็นจริง มักจะมาพร้อมกับการแลกเปลี่ยนที่น่ากลัวเสมอ ถ้าคุณอยากจะร่ำรวย จงร่ำรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะครับ อย่าได้คิดที่จะนำสินค้าของคุณไปขายให้กับผู้ซื้อที่มาจากอีกโลกหนึ่ง เพราะสิ่งที่เขาจะทวงคืน มันคือชีวิตของคุณเองครับ แล้วพบกับเรื่องราวความหลอนใหม่ๆ กับผมหนาเป็ดได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ